พี่เปิดกระจกถามน้องดิไม่คุยด้วยเลยเหรอเฮ้ยมันเดินไปไหนวะน่ะเขาไม่คุยกับผมเลยน้องอ่ะ
ผมตามเขามาจากนู่นน่ะ
เขาเป็นฝรั่งปะ
ฝรั่ง
อย่าบอกนะว่ามันเดินขึ้นทางด่วนอ่ะ หนู
เฮ้ย you stop ขึ้นมาได้
No no no
ขึ้นไม่ได้
I police แล้วเออ call police อ๋อ you จะไป Bangkok เหรอ
ไปไหม
เฮ้ยแล้วถ้ามันมีรถอ่ะ
เดี๋ยว
พี่เปิดกระจกถามน้องดิบอก
ถามแล้วไอ้เหี้ยไม่
ไม่คุยด้วยเลยเหรอ
ฝรั่งไง
speak ไทยตะโกนคุยอ่ะ เฮ้ยมันเดินไปไหนวะน่ะ
จริงๆเราต้องขี่เลนขวานะเว้ย
หนูกลัวพี่ทำไม พี่ไม่ทำอะไรหรอกพี่แค่จะถาม มาเดินอะไรคนเดียวเนี่ย
ให้มันอันตรายนะเดินขวา
ใช่
เราต้องไม่จะไปขี่ขวาเปล่า
เออขี่ตามไปเรื่อยๆอะเปิดไฟผ่าหมากให้มันไปอยู่เลนขวาไป อยู่เลนขวามันเดินมาเดี๋ยวรถเฉี่ยวนะ
ครับผมครับครับตามแล้วครับ
เออ
ตามอยู่ครับครับ
เออ
ครับโทรแจ้งไปเดี๋ยวสายตรวจมาพี่
อ๋อเขาไม่คุยกับผมเลยน้องอ่ะ
ผมตามเขามาจากนู่นน่ะ
เหรอเขาเป็นฝรั่งปะ
ฝรั่ง
เหรอ
ฮัลโหล
นี่แล้วข้างหน้าทางมันเปี่ยวแล้วเนี่ย
ใช่ ผมก็กลัวรถวิ่งมาเร็วแล้วเนี่ย
แล้วมันเดินริมขวาตลอดนะผมตามมาตั้งแต่
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
เออ
ทางรถไฟนู่นน่ะ
ใช่ผมก็แค่จะถามเขาไม่คุยด้วย
เนี่ยข้ามฝั่งแล้วเนี่ย
แล้วพ่อแม่เขาไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ว่าหลงมา
เหรอ เมื่อกี้ผมโทรแจ้งตำรวจแล้วเขาบอกรับสายใช่
โทรแล้ว เนี่ยผมโทรอยู่
ต้องขับตามไปก่อนปะ
เออพี่ขับตามไปก่อน
ตามมาดูก่อนเพราะว่ามันเดินริมขวาน่า
คือ อ่า
เนี่ย
กลัว
ใช่
เขาข้ามแล้วพี่ เขาข้ามแล้ว
ฮะ
เขาข้ามอยู่ฝั่งซ้ายแล้วน่ะ
ตาเห็นแล้ว
ไม่ใช่จะเดินขึ้นทางด่วนเหรอไม่ใช่พี่ไปอยู่ขวาเลยเปิดไฟผ่าหมากเลยมันไปเดินขวาเนี่ยรถชน เออ ฮัลโหล เออ พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอีก ถามว่าอะไรวะที่เรียนมาเนี่ยไม่ได้จำเลย <laughs> ท่องได้แต่ ABC จะคุยกับน้องเขาว่าอะไรดีวะเนี่ย เออ เออ แล้วเดินไวซะด้วยนะ เขาไปไหนเฮ้ยมันอย่าบอกนะว่ามันเดินขึ้นทางด่วนอ่ะ ใช่ มันจะเดินไปไหนอ่ะมันกลัวหมาแล้วน่ะ หนู หมาจะแงบซะละ พี่เข้าซ้ายดิ <laughs> แล้วเดินไม่สนใจเลย ฮัลโหล ฮัลโหล you you ไปไหน Stop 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 car speed
เฮ้ยเฮ้ย you stop ขึ้นมาได้
No no no
ขึ้นไม่ได้
I police แล้ว call police อ๋อ
ฮะ
you จะไป Bangkok เหรอ you stop นะ call police แล้ว
Stop stop
ฮะ
เดี๋ยวเขามารับ
ตำรวจ
เขาจะไป
เขาจะไปกรุงเทพ
ฮะเขาจะไปกรุงเทพ
เขาจะไปกรุงเทพ
Police police เฮ้ยเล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 ย เลยเลยเลย